ล่าสุดกองบัญชาการ Ashtar ตรวจพบยานอวกาศที่กำลังเดินทางไปยังโลกมันจะไม่ตอบสนองต่อคำสั่งของเราเรามียานอวกาศลำหนึ่งของเราสแกนพบเรือยานที่ไม่ปรากฏชื่อที่กำลังเข้าใกล้โลกโดยใช้แสงไฟสว่างจ้าแสงเหล่านี้แรงมากจนหลุดรอดจากมิติของเราไปสู่มิติความเป็นจริงมิติที่สามของคุณภาพของเหตุการณ์นี้ถูกถ่ายในท้องฟ้าโดยมนุษย์คนหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นซึ่งตั้งอยู่ในเมืองชายฝั่งที่ท่าเรือมิคุริยะในไดเซน บนโลกอินเทอร์เน็ตของคุณมันถูกอธิบายว่าเป็นเก้าเสาแห่งแสงข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องแสงนั้นมาจากเรือกาแล็กติกลำหนึ่งของเราหลังจากเสร็จสิ้นการสแกนยานอวกาศที่ไม่รู้จักซึ่งก็ถูกปิดบังไว้เช่นกันและมันกำลังบินไปทางโลกมันกลายเป็นยานแม่ของพวกเรปทิเลียนซึ่งมีขนาดมากกว่าครึ่งหนึ่งของดาวเคราะห์ของคุณพวกเขากำลังวางแผนที่จะบุกและยึดครองโลกและลงจอดในโลกของคุณโดยไม่ซ่อนตัวจากมนุษยชาติอีกต่อไป เมื่อพวกเขาถูกค้นพบโดยกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติกเราก็ให้สัญญาณเตือนกับพวกเขาให้หันหลังกลับไปและให้ออกไปทันทียานแม่ของเรปทิเลียนเมื่อเห็นกองยานอวกาศขนาดใหญ่ของเราอยู่รอบๆโลกพวกเขาก็ออกจากพื้นที่ไปผู้เล่นแห่งฝ่ายมืดพยายามขอความช่วยเหลือจากอวกาศซึ่งเป็นความพยายามอีกครั้งหนึ่งที่ความมืดไม่ประสบผลสำเร็จ ผู้บัญชาการ Ashtar ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกสเอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสง